บทที่ ที่มีความยุ่งยากขึ้นมากว่าเดิมนิดหนึ่งเป็นการประยุกต์นะครับ และก็เรื่องที่เรานำมานำมา ใช้ในการเรียนการสอนพวกเราในระดับนี้แคลคูลัสหนึ่งสำหรับวิศวกรก็มีบทประยุกต์อยู่สี่เรื่อง นะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งความเร็วและความเร่ง นะครับสองค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของฟังก์ชัน สาม อัตราสัมพัทธ์ สี่รูปแบบ ไม่กำหนด นะทั้งสี่เรื่องนี้แต่ละปีนะครับ จะมีการออกข้อสอบไม่น้อยกว่าสองเรื่องเลยล่ะ ข้อสอบที่พวกเราสอบมันจะมีแปดข้อ สองสามข้อแรกเนี่ยจะอยู่ความยากง่ายอยู่ในระดับง่ายนะไม่ยาก สามข้อหลังๆสามข้อกลางๆจะ มีความยากขึ้นมานิดหนึ่งแต่ปานกลาง แต่สองข้อท้ายๆจะค่อนข้างยากเพราะ โดยทั่วไปแล้วคนไม่ค่อยชอบประเภทโจทย์ประยุกต์นะครับจริงๆไม่ยาก แต่เพราะนักศึกษาไม่ชอบเองเอาละมาลองดูเรื่องแรกที่เราจะเรียนวันนี้นะครับ นั่นก็คือความเร็วและความเร่ง นะครับความเร็ว velocity acceleration ก็คือความเร่ง นะครับ ช่วงแรกที่เรียน ขึ้นเรียนการหาอนุพันธ์ครูอธิบายความเร็วบ้างแล้วนั่นก็คือเฉลี่ยในช่วงเล็กๆสมมติว่าเรามีสมการระยะทาง เอส ที เราหาความเร็ว ความเร็วเฉลี่ยนะความเร็วเฉลี่ย ก็เอา เอส ที บวก H ลบ เอส ที ส่วน H นั่นก็คือเฉลี่ยสองช่วงช่วง t ถึง t บวก h แต่พอเฉลี่ยเล็กๆนั่นก็คือให้ h เข้าใกล้ศูนย์ take limit เข้าไป นั่นเรียกว่าความเร็วขณะหนึ่งหรือความเร็วบัดดล นั่นก็คือ limit limit st บวก h ลบ st ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์เราได้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะนำมาประยุกต์ นะครับบทนิยาม ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ถ้า เอส ที นะ แทนในนี้พิมพ์พิมพ์ไม่ดีครับแบบว่าและเรียกฟังก์ชันตำแหน่งของอนุภาคซึ่งเคลื่อนที่ตาม เส้นตรงพิกัด เรียกว่า เอส ที เป็นฟังก์ชันระยะทางตกคำว่าฟังก์ชันระยะทาง และเรียกว่า ฟังก์ชันระยะทางหรือฟังก์ชันตำแหน่งนะครับ ตกนิดหนึ่ง ขอขอใช้คำพูดใหม่ นะครับ ให้ เอส ที เป็นฟังก์ชันและเรียกว่าฟังก์ชันตำแหน่งหรือบางทีเขาเรียกว่าฟังก์ชันระยะทาง ของอนุภาคซึ่งเคลื่อนที่ตามเส้นตรงพิกัด ถ้าตามเส้นตรงพิกัดก็แนวนอน นะครับ แล้วความเร็วขณะหนึ่ง นะวันนั้นที่ครูว่าแล้ว instantaneous velocity หรือบางทีเขาใช้คำว่าความเร็วบัดดลขณะทีใดๆเขียนแทนด้วย วี ที ความเร็วเขียนแทนด้วย วี ที ก็คือ เท่ากับ S prime t หรือ ds by dt ถ้าตามนิยามแล้วก็ลิมิต st บวก h ลบ st ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ไง นิยามความเร่ง ความเร่ง ความเร่งขณะหนึ่ง นะครับที่ t ใดๆเขียนแทนด้วย a นะครับ บางทีเขียน a เฉยๆก็มี ไอ้ vt บางทีก็เขียน v เฉยๆก็มีในนี้ vt นิยามโดย at เท่ากับอนุพันธ์ของ vt อนุพันธ์อันดับหนึ่งของ vt ก็คือ dv by dt นั่นก็คือดิฟสองครั้งของฟังก์ชันระยะทาง นั่นคือ s double prime t หรือ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คนชอบอ่านว่า d กำลัง สอง s by dt กำลังสองไหม อ่านผิดนะแต่ว่าคนก็ชอบอ่านเพราะมันมันกระชับอ่ะแต่อ่านที่ถูกก็คืออนุพันธ์อันดับสองของ s เทียบกับ t นะครับ ความเร็วก็ดิฟฟังก์ชันระยะทาง ความเร่ง อนุพันธ์อันดับสองนะครับดิฟแล้วดิฟอีก แต่คำนี้คำนี้ถ้านักศึกษาได้ยินคำว่าอัตราเร็วล่ะก็เขานิยามเป็นค่าสมบูรณ์ความเร็วมันอาจจะเป็นบวกอาจจะเป็นลบ ถ้าแนวเส้นตรงเดี๋ยวหน่อยเขานิยาม ความเร็วเป็นบวกทิศทางไปทางขวาขวามือพวกเรา ความเร็วเป็นลบทิศทางไปทางซ้ายมือพวกเราแต่ถ้าถ้าแนวดิ่งถ้าความเร็วความเร็วเป็นบวกถ้าเราโยนก้อนหินขึ้นไปความเร็วเป็นบวกก็คือทิศทางก้อนหินขึ้นในแนวดิ่ง ถ้าความเร็วเป็นลบก็ทิศทางลงมา อย่างนี้แต่อัตราเร็วแล้ว เป็นบวกนะครับเพราะนิยามเป็นแอบสูลูตของความเร็ว อันนี้นะ ผ่านนะครับ